สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ว่าพาออกมาเที่ยวนอกเมืองนะคะ รัศมี สองร้อย กิโลเมตรจาก บ้านว่านะคะ จากเมืองหลวงประมาณ สองร้อย กิโลเมตร มาดูค่ะ ตรงนี้เป็น บ่อน้ำร้อนนะคะ บ่อน้ำร้อนธรรมชาติ <coughs> ตรงนี้เป็น ที่ ควบคุมนะ ศูนย์ควบคุม น้ำร้อนแหล่งพลังงาน และตรงนี้มันเป็น บ่อน้ำธรรมชาติที่มันผุดออกมาจากใต้ดิน ตรงนู้นต้องเสียตังค์นะคะนะตรงตึกดำๆ เป็นที่เล่นน้ำเป็นสปา ที่เล่นน้ำร้อนบ่อน้ำร้อน ใส่ชุดว่ายน้ำงามๆแล้วลงไปนั่งแช่นะคะ อันนั้นเสียตังค์นะคะ อันนี้เรามายืนดูนะคะ นี่เราก็ไม่เสียตังค์ เรามายืนดูซื่อๆ นี่ค่ะ มายืนดูซื่อๆก็ไม่ต้องเสียตังค์ ให้ดูให้ดู
เขาใส่เครื่องที่มันกระโดดหรือเปล่าให้มันเดือดหรือเปล่า
เขาหินไปทับไว้ไง
เหรอ
เอาหินไปทับ เออ เอาหินไปทับไว้ไม่ให้มันพุ่งสูงไง เพราะมันอันตราย เห็นไหมคะ มันเป็นตาน้ำร้อนใต้ดินนะคะ กลิ่นตรงนี้ก็เหม็นมากนะคะ กลิ่นน้ำร้อนมันจะเหม็น รัศมี สองร้อย กิโลเมตรจากเรจาวิกนะคะ นี่ค่ะ ตาน้ำร้อนใต้ดินนะคะ ของจริงนะคะ น้ำร้อนจริงๆ เห็นไหม พุ่งปุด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 เลย อันนี้ตาใหญ่มากเลยนะคะ นี่พุ่งแรงมาก ดูค่ะ อันนี้อยู่ในหุบเขาเลยนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ ธรรมชาติแท้ๆนะคะ ไอซ์แลนด์ธรรมชาติแท้ๆ ดูน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนกับมอส อยู่ด้วยกันได้นะคะ น้ำร้อนกับมอสอยู่ด้วยกันได้ เห็นไหมคะ ข้างบนก็จะเป็นเขานะคะ แดงๆ เขามีป้ายบอกเรานะคะ น้ำร้อน อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำเดือด ดูนะคะ เขามีป้ายบอกหรือเตือนเราไว้นะคะ เตือนอันตราย แล้วความแรงของน้ำนี่มันพุ่งแรงมากนะคะ เห็นไหมคะ นี่ไหลเป็นน้ำตกเลย ดูค่ะ วันนี้โชคดีนะคะ ที่ลมมันพัดไปทางนู้นเห็นไหมคะ ลมมันพัดควันไปทางนู้น แต่ว่าก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นมากนะคะ ถ้าลมมันพัดมาหาเรานี่กลิ่นมันจะขึ้นจมูกแล้วก็จะเหม็นมากนะคะ มันเป็นกลิ่นแก๊สธรรมชาติกำมะถันนะคะ ต้มไข่สุกนะคะ แบบนี้นะเปื่อยนะคะ นี่ตกไปนี่เปื่อยเลยนะคะนี่ ปลาเปอไม่มีนะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อน เห็นไหม ขนาดแต่ว่ายืนใกล้ๆนะคะ นี่ยืนใกล้ๆควันร้อนนะคะ อุยมันก็ร้อน อุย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 นะคะ ควันน้ำร้อนนะคะ ดูอันนี้พุ่งแรงมากเลย อันนี้ตาน้อยนะคะ นี่แต่แรง อันนู้นดูดิ เป็นอย่างกับน้ำพุเลยอะ น้ำพุร้อนนะคะ ร้อนจริงๆ อุณหภูมิเป็นร้อยองศานะคะ เพราะว่ามันเดือด นี่ค่ะ ไอซ์แลนด์นะคะ มีทุกอย่างให้เห็น ทั้งน้ำพุร้อน ทั้งภูเขาไฟระเบิด ทั้งดินเดือด โคลนเดือดนะคะ เดี๋ยววันหลังว่าจะพาไปที่โคลนเดือด วันนี้พาที่น้ำเดือดก่อนนะคะ ขับรถแป๊บเดียวนะคะ ขับรถชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงกว่าๆก็มาถึงที่นี่นะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็ได้ออกมาเที่ยวนอกเมือง ดูนะคะ เห็นไหม ควันขึ้นมาแล้วนี่ ควันขึ้นมา มันก็จะอุ่นๆนะคะ ถ้าเรายืนใกล้ๆ เขาสร้างรั้วกั้นเอาไว้นะคะ เขาสร้างรั้วกั้นเอาไว้ไม่ให้เราเข้าไปใกล้ๆ เพราะมันอันตรายเนาะ มันเป็นน้ำเดือดนะคะ นักท่องเที่ยวก็มีประปรายนะคะ ตรงนี้ ให้ดูหญ้ามอส สังเกตหญ้ามอส เขาเจริญเติบโตดีมากเลย เขียวมากเลยตอนเนี้ย ดูค่ะ กำลังงามนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่มีลม คนก็จะมากัน ตอนนี้ที่ว่ายืนอยู่ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบกว่าคนนะคะ ตอนที่ว่ายืนอยู่นะคะ ยี่สิบกว่าคน เห็นไหมคะ ตรงนี้แบบจะพุ่งสูงเป็นน้ำพุร้อนเลยอะ บรรยากาศนะคะ ไอซ์แลนด์นี่สวยงามทุกที่ สวยงามทุกวันนะคะ เรามาวันไหนเราจะได้บรรยากาศที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอากาศมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละวันนะคะ เห็นไหมควันมันจะออกมาแบบเป็นน้ำเดือดอะ ให้นึกถึงเวลาเราต้มน้ำแล้วเราไม่ได้เปิดหน้าต่างนะคะ ควันมันก็จะขึ้นมาเต็มบ้านนะคะ เนี่ยเป็นไอน้ำขึ้นมานะคะ น้ำเดือด อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศานะคะ สวยงามไหมคะ สวยงาม สวยงาม ให้ดูนะคะ คนเขาก็จะยืนดูอย่างเป็นระเบียบนะคะ ให้ดูคน เห็นไหมคะ เขากั้นรั้วไว้เพื่อป้องกันอันตราย รถก็มาจอดเยอะอยู่นะคะ รถเยอะอยู่ แต่บางคนเขาเข้าไปเข้าเข้าไปกินอาหารนะคะ คนที่มาดูนี่ก็ยังไม่เยอะนะคะ ประมาณ ยี่สิบคนนะคะ ว่าจะให้ดู สวยงามตามท้องเรื่อง อันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นที่แตกตื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำพุพุ่งที่พุ่งขึ้นสูงที่สุดในบริเวณนี้นะคะ อันนี้สูงสุดเลยเนี่ย ฟังเสียงน้ำนะคะ ธรรมชาติแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะ ของจริง น้ำร้อนผุดขึ้นมาจากใต้ดินจริงๆนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องของประเทศไอซ์แลนด์ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ว่าก็ยืนนานไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องแบ่งให้คนอื่นมาดูบ้างนะคะ คลิปนี้ต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ